ไม่ทันป้าโท
เป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนที่จุกจิกเป็นคนที่ตี
ใช่ไหมพี่หญิงใครจะอ่านทันหมดหรอก
ลอยแล้วนะ นี่นี่ลอยแล้วนะ
สภาพแบบรับไม่ได้ครับเสียวเสียวอะไรครับ
ค่าถนน
ชอบกวาดบ้านชอบเก็บบ้านเก็บแต่บ้านคนอื่นบ้านตัวเองไม่เก็บ
เพลงพี่บ่าววีมาจากไหนครับ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมหน้าจอพี่มัน
อ่า
คน
อ่าอ่าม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 า
อยู่ดีมันก็ไม่เล่นวะ
ทำเสียงพี่เบิ้ลไม่ได้
บ้า ฉันขายของแต่อยู่ประถมนู่น
อะดูอะดู
ทุกคนครับ
อยู่ประถมแม่ทำหวานเย็น
ดียัง
ดียังไง
ให้ขายไปโรงเรียนนู่น
บ้านตาแดงจังหวัดสุรินทร์ ทุกคนครับ
ดียังหนึ่งสองสาม
คือ
ตังก็ต้องห้าเรียนก็ต้องเรียนแต่ก่อน
คือพวกเรานี่มานั่งแล้วรู้สึกแบบแปลกๆนะครับ
ยิ้มก่อน
แล้ว
ยิ้มยิ้ม
คือฝนไม่รู้
หนูขาย
ข้างเหรอ
แปลกๆว่าฝนเรา
ของตั้งแต่ประถม
ยิ้ม
เรื่องที่
จนถึงมัธยม
เออ
กวนครับ
ไม่แฟนกันนะ
เป็นแฟนกัน
เป็นพัดลมเหรอ
เออ
แฟนกันแล้วเหรอ
เอ้าโฟนไม่รู้เหรอ
เออ
ไม่ไม่ขึ้นสถานะสักที
เอ้า
ผมไม่รู้หรอกเขาเป็นแฟนกันดิ
แล้วทำไมไม่ขึ้นสถานะสักที
บ้า
แล้วกฎในค่ายเขาไม่คบกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเราเป็นคนชอบ
เออก็เขาไม่ให้คบเราเป็นแฟนเราไม่ได้คบกันไง
เราเป็นคนชอบแหกกฎไง
เป็นแฟนก็คือคบกันเลย
<laughs> ใช่ไหม เราเป็นคนชอบแหกกฎใช่ไหม โฟนงงหนึ่งวะ
ไม่ได้งงครับรู้อยู่แต่ว่าคือ
ว้าย <laughs> น่าตบจริงๆเลย
จอมยุทธภูถังฉานตอนจบ
มีหนังอะไรเข้า
ไอบีทีวี
กดมีไว้แหกค่ะจังหวะ
ไง
ครับ
คุณมาครับ
รักคนนี้
โอ้
ขอบคุณครับลุงแป้ง
หายไวนะครับ
ครับ
ไม่อยากได้เขียว
อ่ะ ดูดิ
เป็นกระสือหรือไง
พรุ่งนี้เขาต้องสอบเขาไปอะไรครับมา
ก็นี่ไงก็ตอบ ก็ตอบอยู่
สู้นะครับ
ของพี่เหรอพี่มาร์ค
หายไวนะครับ
โอ้ยไม่ใช่
ไว้ในไหน
มึงก็ถามคนอื่น วายจริงสั่งออกไป
อาเทน
ครับ
มาต้นตั้งไว้ให้พี่อ่านเลย
คุณโบ๊ค
พี่มาครับ
เป็นอะไรทำหน้าไม่เคยดีเลยโอ้โห
แล้วบอกพี่ทำไม
ใครอะ
อยากโดนต่อย
คุณนั่นแหละใครแล้ว
เอออยู่ต่อย ก็ต้องอยู่ไฟเขียวทุกคน
อ้าวขอโทษไม่ไม่ได้ทำ
ขอบคุณครับพี่วีขอบคุณครับพี่ชายผมอ่านถูกไหมอ่ะ
ไม่ดีมันมันแบบ
กดตืด
ไม่ได้ได้ขอ
กดตืด
ขอตัวกับโบ
โอเค
พี่มาร์ค
เออใส่หัวไป
พี่มาร์ค
พูดกับพี่เปรี้ยว
อ๋อโอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณครับ
โอ้โห
อย่าไป อยู่มั่งจัง
คนไม่สบายอยู่อารมณ์เสียง่ายด้วย
โอ้ โอ้
คุณจะรู้ว่าทุกอย่าง ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้ามาเดี๋ยวผมก็ออกแล้ว
เข้ามาเลยครับสามปี
นี่มาไล่เก็บถั่วนะครับเปถั่วให้ผมหน่อยครับ
สามปีไม่จอนะ
ต้าเบบี้กินอะไรยังงับ วันนี้กิน
ราคาก็คือทำธุรกิจ
ข้าวมันไก่ไปสองคำเลย
น่ารักไหมพี่มา
แล้วก็กินผลไม้นิดหน่อยเมื่อกี้เพราะว่ากินอะไรไม่ลงเลย
ไม่ใส่ไม่เกลือ นะเดี๋ยวมันไปส่องกระจก ส่องกระจกดูความหล่อ
แค่เธอส่งปีกมา
เฮ้ยได้เหรอ
พูดได้เราคนกันเองนะ อยากเป็นลุงพลเหรอ
กินอะไรไม่ลงอ่ะไม่รู้เป็นไรคือแบบ
มาเจ้า มาเต่าน้อย
เดี๋ยวส่งถั่วลิสงไปให้
เต่าน้อยเต่าเต่าเต่าน้อย
<laughs> ไม่เอาไม่แกะเปลือก
ชอบคนที่อยากส่งขนมมาให้ผมนะ ผมชอบกินสาหร่ายนะครับผม
โทษเพลงนึง
พี่
บอกเลย
น่ารักน่ารักนี่สไตล์เรา
เปรี้ยวชอบแกง
ไม่ได้ใส่
น้องบุ๊กชอบกินสาหร่ายนะฮะ
ครับน้องบุ๊ก
ไหนทวดโฟนเหรอ
ทวด ไอเด่นผมทวดจะตีให้เลย
อย่าล้อเล่นกับความรู้สึก เข้าใจไหม
ผมไม่ได้น่าแก่
อะไรนะ
<laughs>
แค่มี
อะไรนะ
แค่มีตีนไดโนเสาร์ตัวเอง
พูดกับพี่เปรี้ยว
เฮ้ย
ทีมกาว่า
โอ้
เอามาได้มีแต่ที่ฉิน
เอามาจะลองใส่
พี่เหงาไง
น่ารักน่ารักที่มันเข้ากับเราอ่ะ เจอทุกคนเลย
ดึง
มันเป็นอาการยังไงไม่รู้ใจมันสั่นไม่เคยได้พัก
แล้ว เธอคงมาในหัวใจ ก่อนจะนอนยังเก็บได้คิด
มันนอนเก็บที่คิดตื่นขึ้นมาก็ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว เป็น
และในวันนี้ไม่มีเธออยู่ ก็รู้ฉันทำผิดไป และจะไม่โทษใครนอกจากตัวฉันเอง อย่าโทษเขาถ้าเขาไม่กลับมาหา โทษตัวเองดีกว่าที่ยังไม่ลืมเขาสักที อย่าโทษเขาที่ทิ้งกันไปแบบนี้ เมื่อเธอเลือกทางที่ดีก็ต้องยินดีกับเธอ อย่าโทษเขา โทษตัวเองดีกว่าที่ยังไม่ลืมเขาสักที อย่าโทษเขาที่ทิ้งกันไปแบบนี้ เมื่อเธอเลือกทางที่ดีก็ต้องยินดีกับเธอ เหลือเพียงความทรงจำเหลือเพียงความว่างเปล่าเหลือเพียงความปวดร้าวที่อยู่ในใจฉัน ที่ฉันนั้นต้องเสียใจ ที่ฉันต้องนอนร้องไห้แค่นี้ฉันคงไม่ตายถ้ามันคือความสุขของเธอ อย่าโทษเขา ไม่ต้องร้องนะ
นี่เราอกหักเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ งั้นไม่เป็นไรนะ บุ๊กมีพวงมาลัย บุ๊กได้พวงมาลัยเยอะ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน โอเคไหม
โอเค
ขอบคุณพวงมาลัยจากพี่เอิร์ธ พี่มิน พี่